ขยับมาดูรถที่งบสบายๆกันบ้างค่ะ คันนี้เขาจ่ายเพียงแค่ สองแสนต้นก็เป็นเจ้าของได้นะคะเพิ่งลดราคาให้สดๆร้อนๆด้วย Ford Ranger Open Cab ค่ะ High Rider ตัว เอ็กซ์ แอล Plus สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบสี่ นะ สวยๆ เท่ๆ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะคะสำหรับ Ford Ranger นะ รุ่นนี้เขาแต่งขึ้นมานิดเดียวก็คือดูดีขึ้นเป็นกองเลยนะคะ นี่เลย แต่ว่าสำหรับคันนี้เองเราแต่งให้ครบจบลูกค้าซื้อไปขับกันอย่างเดียวได้เลยค่ะ roll bar หลังเองก็จะมีติดให้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะ มือเปิดรอบคัน แล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นแบบ สีดำด้านนะคะ พลาสติกสีดำด้าน แต่ว่าแข็งแรงแน่นอน ภายในเป็นกระบะ Open Cab นะคะ นี่เลยเปิดได้นะคะ ขึ้นลงกันได้สะดวกสบาย เบาะหน้าเป็นเบาะเดิมโรงงาน พวงมาลัย power เครื่องเล่นเดิมโรงงาน รูปทรงของคอนโซลตรงกลางเนี่ยเขาจะมีช่องเล็กๆ แสดงวันเวลาและวันที่ให้นะ พวงมาลัย power หมุนง่ายใช้งานง่ายได้แน่นอน มาสีเทาสวยๆ พร้อมชุดแต่งสีดำตัดกันแล้วโอ้โหหล่อขึ้นเป็นกองเลยค่ะ และที่สำคัญอย่างที่เล็กบอกว่ามีงบเพียงแค่ สองแสนต้นๆคันนี้กำเงินมาเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมติดต่อหาเล็กได้ค่ะ